ยาโดสนี้พี่น้องรู้ป่ะ ครั้งหนึ่ง สองโดส โดสละแปดหมื่น สองโดสคือแสนหกอืม OPD นะ อันนี้ไม่ใช่ admit นะแสนหกทั้งหมดวันเนี้ยประมาณนั้น อืม เออ แล้วผมต้องเนี่ยมาหาดริปยาแสนหกเนี่ย ทุกๆสองเดือน เออ ก็พี่น้องก็คิดดูแล้วกัน ว่ามันจะเท่าไหร่ถ้าไม่มีประกัน เนาะไอ้โรคที่ผมเป็นมันเป็นโรคที่ไม่เหมือนชาวบ้าน น้อยคน หาคนเป็นน่าจะน้อยกว่ามะเร็ง เอางี้ดีกว่า แต่โรคมันไม่ได้แบบรุนแรงจนทำให้เสียชีวิต แต่มี มีสิทธิ์แบบป่วยติดเตียง พิการหรืออะไรเงี้ย เออ ผมก็อาจจะเนี่ย ถ้าพี่สมมตินะ worst case ผมพิการผมก็ยังมีมาให้ความรู้ทำอาชีพ ให้ข้อมูลผ่านบนเตียงก็ได้ <laughs> ผมเคยไปตรวจสุขภาพบางโรงพยาบาลหมอที่อ่านผลเขาถามว่ามีโรคประจำตัวไหมครับ ผมบอกมีมีโรคนี้ หมองง หมอหมอบอกโรคอะไรคะ หมอยังไม่รู้อ่ะ คิดดูแล้วคนทั่วไปจะรู้จักเหรอ ขออนุญาตสอบถามตอนนี้ใช้ประกันสุขภาพของที่ไหนคะ ตอนนี้ ตอนนี้ที่ใช้เคลมอยู่เนี่ยคือ Allianz My First Class แปดสิบ ล้าน ไอ พี ดี OPD ครับ